กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เบิ่งเล็กน้อยเป็นยามแล้วบัดนี้ เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลย หนูตื่นมาหนูหิวนมใช่ไหมนี่ พี่ปีก็นอนนะ โอ๊ย ทิ้งตัวลงนอน ยืนไม่ไหว ขอทิ้งตัวลงนอนแล้วกัน หลับบ่ ในที่สุดก็นอนต่อแหละ ได้หม่องนอนดีขนาด ลงหลุมบ๊อบพอดี ลงล็อกเลย ลุกขึ้นมาเป็นยามแป๊บเดียวนอนต่อ หลับปุ๋ย พุ้น มีเสียงกรนอีก น้อยๆ ก็นอนกรน นอนในอ้อมกอด นอนตัก นอนตักของแท้ นอนในอ้อมกอด นอนนี่ขาตก นอนสั่นหัวเข่า ฝ่าเท้าแม่ต่ายแตกไง พี่ปีก็หลับปุ๋ยเลย นอนอ้าปาก นอนอ้าปาก น้ำลายไหล น้ำลายไหล ขณะนี้เวลาตี 4 ท่านอนเป็นตาตี ยืนดูดีๆ ล้มแน่นอนเลย หนูยืนไม่ไหว หนูง่วง นี่ล่ะเขาเรียกนอนในอ้อมกอดของแท้ น่ารักมาก นานแล้วนะคะที่ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ พี่ปีก็หลับปุ๋ยอยู่ เดี๋ยวไปดูพี่ปี ชีโผล่ออก มักท่านอนเด้ มักท่านอน นอนสั่นหัวเข่าแท้แลเด็กน้อย ดูแม่ต่ายนอนนะ นอนหมุนขา นอนหนุนขาเขา อบอุ่นอบอุ่นในอ้อมกอด อ้อมกอดของแม่ หลับลึกหลับจริง นึกว่าจะเป็นยามเฝ้าแม่ นอนประมาณพู้นละเด้อ แจ้งพู้นละจั่งสิตื่นนี่ เพราะว่าเพิ่งลุกมากวนเขาเมื่อกี้เอง เขาไม่ตื่นก็นอนต่อ กวนแม่บ่ตื่น อีหล่าก็นอนกับแม่เลย งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ อันนี้เอาคลิปน่ารักมาฝาก บ๊ายบายจ้า